สวัสดีครับ ผมพี่เปิ้ลนะครับจาก Rockfish Thailand วันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการแข่งขันจักรยาน balance bike แล้วก็กิจกรรมสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันแข่งขัน Rockfish Racing Day ครั้งที่ 2 ณ ห้างแฟชั่นไอแลนด์นะครับ บริเวณฮอลล์ชั้น 3 ของห้าง เป็นวันที่เด็กๆหลายคนรอคอยนะครับ วันนี้ในกิจกรรมการแข่งขันเนี่ยเราจะมีเด็กๆต่างชาติทั้งมาเลเซีย ทั้งอินโดนีเซีย ญี่ปุ่น แล้วก็ไทย เราจะมาร่วมกันอยู่ในสนาม หลังจากโควิดผ่านมาหลายปีครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกมั้งครับที่ว่าจะมีเด็กต่างชาติเดินทางกันมาได้สำหรับการแข่งขันรอบเช้าตั้งแต่ประมาณเริ่มสตาร์ทการแข่งขันตั้งแต่ประมาณเวลา 12 นาฬิกาหรือเที่ยง จะเป็นแข่งขันในรุ่นของเด็กอายุ 2 ขวบ 3 ขวบ 4 ขวบนะครับไล่ขึ้นไปแล้วก็ช่วงบ่ายจะเบรกพักแป๊บหนึ่งครับแล้วก็จะแข่งในช่วงเด็กโตต่อเลย รุ่นอายุ 5 ขวบ 6 ขวบ 7 ขวบจนถึง 9 ขวบ แล้วก็ Open Big Open Mini ต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าฝีไม้ลายมือของเด็กๆเป็นยังไง
สวัสดีครับ ผมโค้ชตู่นะครับ จากทีม Rockfish Thailand นะครับ by Yamato ครับผม จุดเด่นทีมของเราก็จะเป็นการ gym class นะครับ คือการฝึก training ในฟิตเนสแล้วก็ฝึกรถทางนอกสนามครับผม แล้วก็หลักๆของเราคือจะมองถึงเรื่องความแข็งแรงของร่างกายแม้กระทั่งกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ครับ แล้วก็รวมถึงโภชนาการอาหาร ความคาดหวังในวันนี้นะครับ อยากจะให้เด็กๆ ทุกบ้านทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมกีฬา balance bike นะครับ เพราะว่ากีฬานี้คือเป็นกีฬาแรกสำหรับเด็กที่เพิ่งหัดเดิน เพื่อเสริมสร้างทักษะในการก้าวสามารถทำให้เขาเนี่ยมีสมาธิแล้วก็ได้เข้าสังคม และก็การปรับตัวและการรอนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชอาร์ตนะครับ จากทีมจักรยานทรงตัว Kids Play Bike ครับ ในการสอนเด็กของผมนะครับ ผมก็จะมุ่งเน้นเรื่องของพัฒนาการนะครับที่พัฒนาตามลำดับอายุนะครับ เป็น step step นะครับ แล้วก็จุดประสงค์ ในการสอนก็บางครั้งก็ขึ้นอยู่กับความคาดหวังของผู้ปกครองว่าอยากมาเรียนเพื่ออะไรนะครับ มาเรียนเพื่อแข่งขัน เรียนเพื่อออกกำลังกาย อันนี้เราสามารถคุยกันได้หมดนะครับ ผมก็คาดหวังว่าให้เด็กๆนะครับทำให้เต็มที่นะครับ แล้วก็มีสมาธิในการแข่งขันนะครับนำสิ่งที่ฝึกซ้อม สิ่งที่เรียนรู้นะครับ มาใช้ในสนามให้เยอะที่สุด
สวัสดีครับ ผมสังสิทธิ์เฟื่องวิชานะครับ หรือว่าโค้ชน็อปนะครับ เด็กๆจะรู้จักกันในนามพ่อน็อปหรือว่าโค้ชน็อปนะครับ ก็คือจะอยู่ดูแลของสมุทรปราการ Balance Bike นะครับ ก็คือเด็กๆที่เนี่ยจะส่วนใหญ่จะฝึกทักษะ basic movement ของเด็กนะครับ จะเน้นการเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐานของเด็กเป็นหลักเลยนะครับ เด็กๆที่นี่นะครับก็คือจะฝึกซ้อมกันมาค่อนข้างหนักนะครับสำหรับการแข่งในวันนี้นะครับ เพราะว่าจะมีการเตรียมพร้อมไปสำหรับการแข่งต่างประเทศในอาทิตย์หน้าด้วยนะครับ ความคาดหวังของเด็กๆก็คือพยายามไปถึงเส้นชัยนะครับ โดยไม่หยุดหรือว่าไม่ชนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้น้องๆทุกคนเขาเต็มที่ครับ เขาพร้อมสำหรับการแข่งขันวันนี้มาก ก็เป็นกำลังใจและเชียร์ให้เด็กๆด้วยครับ
สำหรับน้องๆที่ต้องการการแข่งขันแล้วก็อยากจะร่วมการแข่งขันเนี่ยการฝึกซ้อมหรือการแข่งขันเนี่ยเราก็จะมีหลายๆ สนามหลาย ๆ ที่ให้เด็กๆ ได้ฝึกซ้อมกันนะครับลองติดต่อกันเข้าไปดู จะมีทาง Kids Play Bike ที่สอนอยู่แถวประตูกรุงเทพดอนเมืองแถวๆนั้นนะครับแล้วก็SBB สมุทรปราการนะครับก็ลองติดต่อหา Facebook ของ SBB สมุทรปราการดู แล้วก็ทีมเพียวนะครับก็จะสอนอยู่แถวพระราม 5ส่วนของพี่เปอร์เองจะอยู่แถวเกษตรนวมินทร์ตอนนี้กำลังรวบรวมทีมงานกันอยู่ แล้วเราจะเปิดสอนในคอร์สต่อไป ก็ยินดีต้อนรับนักแข่งต่างชาติทุกท่านนะครับ เข้ามาร่วมการแข่งขันครั้งนี้ โอเค ขอให้มีความสุขกับการแข่งขันครับ